สวัสดี ไงเพื่อน
สวัสดี
มึงไงแฝดแล้วไม่ใช่ว่านายแต่งตัวเป็นมังกรเอ้ยอันนั้นอีกเครื่องหนึ่งของนายนี่นะอ้าวหายไปไหนแล้วแฝด
อยู่นี่ไง
อ้าวทุกท่านผู้ชมสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วกับ พี่น้องขงเบ้งบิ้กไบค์
และผมช่อง Big Bike Channel แล้วครับ
แล้วเราจะเล่น
และผมเล่นในเครื่องยายสอน
และเกมนี้เล่นยังไง
ไม่รู้วิ่งหนีมาดูนี่ดิเจอดูวอยเล็ตวันด้วย
น้องตามมาพี่ว่าพี่รู้แล้วเล่นตรงไหน
เพื่อนมานี่ก่อนแฟตแฟต
อะไรเนี่ย
นี่ก่อนเจอดูวอยเล็ตวัน
พี่รู้แล้วเนี่ยวอลเลตวัน
อันนี้คือ
ตัวโปรดน้องใช่ไหมวอลเลตวันนะ
ฮะ ไม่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 ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่
น้องมานี่ก่อน
ฮะ
น้องกดวิ่งไง
ไม่ได้กดนะ ไปกันวิ่
หายเราด้วย ไปดีแล้ว
เดี๋ยว นี่มันกดขึ้นเด็ แล้วพี่จะลงไปข้างล่าง
เราต้องรอมันขึ้นไปสุดก่อนแล้วค่อยกดลงมั้ง โอเคกดลงแล้ว ว่าไงเฟส
ว่าไง
เยอะห่างกันนะ
ทำไมตัวนายลอย
อ๋อแล้วก็บางทีอาจจะเจอแฝดแบบผมเป็นมังกรด้วยนะครับเพราะอันนี้
ตอนนี้ผมเล่นเครื่องยายนะ เพราะเครื่องผมอยู่ที่บ้าน
ฮะ ฮึ
<laughs>
เลยถึงแล้ว
ไปกัน
แฝดอยู่ไหน
อยู่นี่
ไปด้วย โอเครู้แล้วปุ่มไหนวิ่ง
เงียว
ระวังด้วยนะ
ขับรถเล่นอย่างไวเล่น เสียงอะไร
มันมาหาเราหรือเปล่า
ขับรถเล่นอย่างไวลานจอดแกเฮียไปเพลงนั้นมัน
หนีดิ รอด้วยพี่กลัว
นี่ไง นี่มันจุด save แต่อย่าอยู่นานนะเพราะมันไม่มีตก
มันมีขีดบอกอันตรายด้วยเหรอ
นี่
อย่างนี้ก็เสร็จโจรนี่
เขาบอกว่าให้ไปทางนี้จะเจอไข่สีรุ้ง ไข่พวกเราไงสีรุ้ง
ไม่ไปทางนี้ ตามมา เราจะไปเอาไข่
มาแล้วแฟน
เราจะไปเอาไข่สีลุงกัน ก็แต่ไข่สีลุงทำอะไรได้ อาจจะมีประโยชน์กับเราก็ได้มั้ง
อ๋อ อาจจะปลดล็อก The Void วันก็เป็นได้
หมายความว่าไง งานไงน้องเฉลยมาแล้วว่า The Wallet มันตัวโปรด นี่ไง
อ๋อ เราบอกนะว่าเราต้องเข้าไปในรูปภาพนี้ จำได้นะว่าตอนนั้นมันเข้าได้
ไม่นะเราอยู่ตรงจุดเกิด monster
หนีหนี วิ่งแบบไม่ตูนวิ่งแบบไม่ตูน
มันมาแล้วเหรอ
วิ่งแบบไม่ตูน เราอยู่ในจุดเกิด monster ไงมาเร็ว
พี่ไม่รู้แหละ
ที่บอกนึกว่าเพื่อนอัญเชิญมันมา ไปดูกัน ไอ้ไข่เนี่ยมันหลอกเราหรือเปล่ามันหลอกให้เราไปทำ monster
น้องเดี๋ยวพี่ขออยู่นิ่งก่อนเพื่อเพิ่มพลังการวิ่ง
อยู่ด้วย
โอเคทีนี้ถ้าเดินอย่างเดียวมันก็เพิ่มไป
ไปกัน
ไม่นะจุดเกิด monster มีแต่ทางเดียวแหละ
โอเค
กับทางเดิม
สวยแล้วไง
มันมาเหรอ
ได้ยินเสียง
แง่เลยมันมา
โอเคเสียงมันหายไปแล้ว ไป
โอ้ยเอ้ยวิ่งผ่านจุดมัน จุดเกิดเลยเพราะมันยังไม่เกิด
เสียงใกล้มากเลยอยู่ในนี้ก่อน
จุดเกิดมันหายไปแล้ว น้องพี่กำลังกดลิฟต์เพื่อนหนี
ตาย
แย่แล้ว ลงมาเร็วๆวายหนี
มันคือ monster ที่ต้องเติม Robux นี่
เอ้ยหนี วายไม่นะ แล้วมันตามพี่
เย้ ตายทำกัน
<laughs> ทีนี้ถ้าตุยอีกสองรอบจบเลยนะ
เฮ้ย จะมนุษย์ตัวจิ๋ว มนุษย์ตัวจิ๋ว และนี่คือมนุษย์ตัวสูงที่สุด
ลองไปเราจะลงไปชั้นล่าง
ไปเอ้ยเดี๋ยว
มา
ที่หนึ่ง
พี่กดลงมาแล้วอ่ะ
เราด้วย
น้องกระโดดลงมาเลย้
ไปด้วยวู
ว่ายกระโดดลงมาจากไหนเนี่ย
เมื่อกี้ไงแฟนสุดที่รักเป็นแฟนกันนะ
อะไรเนี่ย ช่วยด้วยทุกคน ไม่ใช่เราลงไปปุ๊บเจอมันเลยนะ
ปะ ตรงนี้อาจจะไม่มี
แน่ใจนะว่าไม่มี
อาจจะมีไข่
เอ้ยตามไปด้วยเอ้ยมีเด็กๆตามเรามาอยู่
อยู่ในนี้แหละอย่าไปไหน
<laughs> ถ้าตุยอีกรอบเดียวจบคลิป
ตัวอีกรอบเดียว
นี่เราขึ้นมาทำไมเนี่ย
ไม่เอาดีกว่า
พี่เดินลงแล้วน่ะ ไม่นะแฟด ไม่ แฟด ได้หายไปแล้วโอ้ย แฟดกระโดดมาจากไหนเนี่ย ว่าไงแฟด
ว่าไง ทำไมนายลอยด้วยอ่ะ
ฉันว่ารอยยิ้มนายไม่เหมือนฉันเลยนะ และความสูงของนาย
ความทรงพลังของฉัน มันได้ทำการเป็นเกย์ วิ่งดีกว่า เพราะทาง
ไปด้วย ตัวอะไร
มาแล้ว
จบคลิปกันเพียงแค่นี้นะ
พูดคำไม่ค่อยเชื่อฟัง
ครับ
เย่รอด
เออ แต่ว่าเล่นต่ออีกนิดหน่อยก็ได้นะ
อย่าบอกนะว่าพี่ตัดคลิปไปแล้ว
ยังเลย
บอกว่าจบคลิปแต่ว่าเล่นอีกนิดหน่อยก็ได้ ว่าฉันรอด แล้วมันจะกดคลิปตกลงไปทำไม
น้อง part ต่อไปเราจะเล่นไมเนอร์ไหมเอ้ยไม่พี่จำไม่ได้มันชื่ออะไร มิงเกิลเหรอ ไอเกมใน Squid Game อะเล่นไหม เจอกันเพียงแค่นี้นะครับ